เรื่องดอกเบี้ยที่จะลดลงนะครับอันนี้เป็นปัจจัย
นะทุกช่องเลย ไม่รอด1 2 3 4 5 6นี่ยังพอจะ ได้อยู่7นี่ไม่ได้นะครับ ช่องนี้ไม่น่ามีปัญหาช่องนี้ไอ้ volume คนละสเปค นะครับแต่เดี๋ยวเช็คให้ แต่ที่แน่ๆเลย volume input น่ะ1 2 3 4 5 6 7เนี่ย7ตัวเนี่ย มีแนวโน้มที่จะต้องเปลี่ยนแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมส่งราคาให้พี่ มันเป็นตัวที่หายากซะด้วยเป็นตัว 5K ส่วนใหญ่เขาจะใช้ 10K 20K กัน เขาใช้ 5K ทีเนี้ย 5K ไม่มีแน่ๆเดี๋ยวผมจะลอง ใช้เป็น 10K ว่ามันทำงานแล้วผิดปกติไหมนะครับ ก็ มันกว้างขึ้นแค่นั้นเอง นะครับ มันใช้แทนกันได้งั้นถ้าเราจะเอา 5K 1 คือ volume แพงแล้ว2คือในไทยก็ไม่ค่อยจะมีขายด้วยนะครับต้องสั่งต่างประเทศนั้น มันเป็น ถ้าใช้ 5K ตรงสเปคมัน เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวลองดูดิว่า 10K ใช้แล้วเป็นยังไงนะครับเปลี่ยน volume ใหม่แล้วจะหายไหมนะครับแล้วเดี๋ยวผมเช็คดูอีกทีไม่แน่ว่ามันจะมีสต็อกอยู่หรือเปล่า 5K นะ ก็ประมาณนี้คือหลักๆก็คือว่า น่าจะต้องเปลี่ยน volume แน่นอนส่วนราคาเนี่ยเดี๋ยวผมแจ้งเดี๋ยวผมขอ test ก่อนว่ามันจะใช้ volume ตัวไหนแทนได้นะครับ ครับพี่สรุป ส่วนหนึ่งเป็นที่ volume แล้วนะครับเป็นที่ volume แล้ว test ไปแล้วใช้งานได้ตอนนี้ผมลองใส่ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วรู้สึกว่าเดี๋ยวจะมี IC มีปัญหาอยู่นะครับตอนนี้ก็เลย ใส่ ถอด volume เก่าออกหมดเลยนะครับแล้วก็ใส่ volume ใหม่ไปหมดเลยเดี๋ยวจะได้ดูว่า IC ตัวไหนมีปัญหาอีกนะครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ครับ พยายามจะ